ชายชราตาบอดเพื่อสืบสกุล จับโจรหญิงที่เพิ่งจับมาใหม่ผูกด้วยเชือกแล้วแขวนขึ้น จากนั้นใช้กรรไกรตัดกางเกงของเธอออก โจรหญิงยังไม่ทันตั้งตัว ชายแก่ก็หยิบขวดโปรตีนสูงที่เก็บไว้มาหลายปีออกมา อีก10 เดือนฉันจะให้เธอเป็นอิสระ ผู้หญิงเห็นดังนั้นจึงรู้ทันทีว่าเรื่องใหญ่แล้ว เพราะเธอยังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่ในตอนนี้ เธอจึงพยายามอย่างเต็มที่ดิ้นรนอย่างสุดชีวิต แต่มันก็ไม่ได้ผลเลย ชายแก่ก้าวพรวดเข้ามาควบคุมเธอได้อย่างแน่นหนา จากนั้นเขาก็เอาหลอดดูดจ่อไปที่เธออย่างไม่เกรงใจ แม้ผู้หญิงจะสิ้นหวังสุดขีดในขณะนี้ แต่ทั้งหมดนี้เป็นกรรมตามสนองตัวเธอเอง เพราะเมื่อวานแอนนี่พบโดยบังเอิญในอินเทอร์เน็ตว่ามีทหารผ่านศึกตาบอดคนหนึ่งได้รับค่าชดเชย1 ล้านหยวน จากการที่ลูกสาวประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เพื่อให้งานของเธอมีเงินใช้คล่อง เธอถึงขั้นยุยงสมุนโจรอีก2คนขโมยเงินจำนวนนี้ไป ทั้ง3คนจึงใช้ช่วงกลางดึกสงัดออกเดินทาง พวกเขาใช้ก้อนเนื้อผสมยาทำให้สุนัขดุร้ายของบ้านชายชราตาบอดสลบ จากนั้นแอนนี่ก็ใช้รูปร่างเล็กของเธอ ปีนข้ามหน้าต่างเข้ามาในบ้านก่อน แล้วปล่อยให้สมุนโจรอีก2คนเข้ามา ทั้ง3จึงเริ่มแยกย้ายกันไปดำเนินการ ไม่นานนักคนผมหยิกก็ลุยเข้าไปในห้องของทหารผ่านศึกตาบอด เขาหยิบยาสลบออกมาอย่างชำนาญ